ก่อนรับชมนะคะ โปรดทำความเข้าใจนะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การดูดวงที่แม่นยำที่สุดคือการดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ จะดูกับโบก็ได้หรือกับหมอดูท่านอื่นก็ได้นะคะ มีความถูกต้องแม่นยำเหมือนกันทั้งนั้นเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel MuMinimal นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงประจำเดือนให้กับชาวราศีตุลค่ะ ประจำเดือนกันยายน 2565 นั่นเองนะคะ คลิปของเราก็จะสามารถดูได้ทั้งเดือน จะมาดูกันซิว่าพื้นดวงเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็รายปักษ์ปักษ์ต้นเดือนและปลายเดือนสามารถดูได้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันซิ ดูพื้นดวงของชาวราศีตุลกันค่ะ ว่าเดือนกันยายนนี้ ชาวราศีตุลนะคะ มีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะ The Strength เพจถือไม้ สี่เหรียญ แปดคทา The Sun Knight ถือดาบ Judgment ราชินีถือเหรียญ 10 คทาและ Empress นะคะ ไพ่ใหญ่ออกกี่ใบเนี่ยไหนดูซิ 1 2 3 4ไพ่ใหญ่ออกถึง 4 ใบ ในเดือนนี้สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่มันต้องมีการควบคุมมีการกำหนดกฎเกณฑ์ประคับประคอง เช่น มันเหมือนกับว่าถ้าช่วงนี้เรามี passion ที่อยากจะทำอะไรนะคะ นึกขึ้นมาได้อยากจะทำต้องบังคับตัวเองให้ทำให้ลงมือทำเลยนะคะ แล้วโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันค่อนข้างสูง เช่นเหมือนตีเหล็กต้องตีตอนร้อนนะคะ เป็นอารมณ์แบบประมาณนั้น นะคะ ช่วงนี้คือก็เช่นอยากจะทำธุรกิจเปิดตัวสินค้าใหม่คิดออกได้แล้วนะคะ แล้วก็โอเคบังคับตัวเองว่าลงมือทำเลย สามารถคือคิดวิเคราะห์หรือว่าควบคุมปัจจัยแล้วคิดว่าน่าจะได้ก็ลงมือทำนะคะ โอกาสในเรื่องของการประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง มันอาจจะต้องลุยเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยนะคะ กับอะไรที่มันเป็นสินค้าใหม่ๆผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หรือว่ามีการแบบรีโนเวทบ้านที่อยู่อาศัยอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่ต้องแบบ อาศัยจังหวะนี้ในการลงมือทำเลยนะคะ ตอนที่ยังมี passion เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานนิ่งไปนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสามารถจะดำเนินได้ไปได้ช้า สำเร็จได้ล่าช้า หรือว่ามันกว่าจะเปิดตัวได้มันแบบเลื่อนไปอะไรแบบนี้ ก็คือต้องใช้ passion ใช้ความกระตือรือร้นมากๆในเดือนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนแห่งการเหมือนต้องจัดเกณฑ์ควบคุมต่างๆ แต่โบรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะผ่านไปได้ด้วยดี บางคนก็มีในเรื่องของภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลรับผิดชอบกับบุคคลในครอบครัวไม่ว่าจะคุณแม่คุณยายคุณป้าในช่วงนี้ก็ หรืออาจจะกังวลในเรื่องของการสุขภาพคอยเที่ยวไล่เที่ยวคืนในการดูแลสุขภาพมาอยู่ตลอดเวลาในตัวนี้ก็น่าจะเบาขึ้นทุเลาขึ้นนะคะอาการดีขึ้นแล้วก็ไม่เป็นน่ากังวลมากขึ้นนะคะไพ่ขึ้น The Judgment นั่นเอง แล้วก็อะไรที่เป็นช่วงก่อนหน้านี้ต้องดันต้องพาธุรกิจหรือว่าต้องทำหรือว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่รับมาไว้เป็นพนักงานประจำอะเนาะก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะสำเร็จลุล่วงแล้วก็ค่อนข้างเป็นผลดีเกี่ยวกับการโปรโมทพนักงานตัวเอง ผลงานตัวเองค่อนข้างดีนะคะก็ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งในการพูดคุยติดต่อเจรจาพูดคุยกับบุคคลที่อายุน้อยกว่าหรือบุคคลใต้บังคับบัญชาหรือก่อนหน้านี้มีการไม่พูดกันไม่คุยกันหันหลังชนกันอยู่นี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความเข้าใจพูดคุยกันนั่นเองนะคะไพ่ขึ้นภาพรวมเป็น The Empress นะคะก็ค่อนข้างสมบูรณ์ดีนะคะไม่มีอะไรต้องกังวลมากในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีตุล มาดูกันรายปักษ์ สำหรับชาวราศีตุลนะคะตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15มาดูกันพนักงานประจำลูกจ้างนะคะพนักงานบริษัทพนักงานโรงงาน มันมีเกณฑ์ที่จะเป็นโปรเจกต์ใหม่ บอกเลยว่ามันได้ด้วยเสน่หาด้วย มีคนรักคนเมตตาคนเอ็นดูถ้าเป็นเซลล์ก็ไปขายของก็จะได้รับออเดอร์ใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆจากการแบบมี contact หรือว่าเราเหมือนช่วงนี้แบบเพลงนี้กำลังดังณหน้าทองทำอะไรก็แบบเป็นเงินเป็นทองคิดอะไรก็ค่อนข้างโอเคสมบูรณ์ ค่อนข้างสมบูรณ์โอเคนะคะ The Moon อะไรที่คิดอะไรที่ฝันอะไรที่ทำเอาไว้อย่างที่บอกต้องรีบทำนะคะอย่าลังเลอย่าปล่อยให้มันแบบ blank ไปจนแบบหมด passion ต้องรีบทำโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างดีนะคะได้รับการตอบรับค่อนข้างดี ส่วนเจ้าของธุรกิจกิจการค่ะขึ้น Knight King ถือถ้วย3เหรียญในการทำธุรกิจเกี่ยวกับบุคคลหลายๆคน นะคะมากกว่า2คน3คนขึ้นไป ก็ ในเรื่องของธุรกิจก็ค่อนข้างได้รับผลกำไรตอบแทนที่ดีส่วนอะไรที่มันเป็นธุรกิจที่มันค่อนข้างไม่ได้ผลตอบแทนที่ดีหรือไม่ได้รับการตอบรับที่ดีหรือว่าเรายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะประคองตรงนี้ส่วนนี้ต่อหรือไม่ก็ในช่วงเดือนนี้ก็เป็นช่วงที่จะตัดสินใจได้แล้วว่าจะหยุดหรือไปต่อนะคะแต่หลักๆก็คือน่าจะหยุดแล้วก็จบไปเลยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของสุขภาพสุขภาพค่อนข้างสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ ขึ้น Two of Cups สุขภาพต้องระวังอะไรไหมคะ สุขภาพ โอ้ ค่อนข้างดีเลยนะคะ ไม่มีอะไรต้องกังวล แข็งแรงสมบูรณ์ ทั้งคุณแม่คุณลูก หรือว่าคุณพ่อพี่น้องอะไรอย่างนี้นะคะ ป่วยก็แข็งแรงอะไรอย่างนี้นะคะ กลับมาแข็งแรง ในเรื่องของการเงินค่ะ ต้นปักเป็นไงบ้างคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินมีเหตุที่ต้องสะดุดตะกุกตะกักบ้าง อาจจะมีใช้จ่ายในบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ มีคนในบ้านต้องใช้เหตุจำเป็นด่วน อันนี้คือต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยรวมก็ยังโอเค นะคะ ก็มีเจ็บบ้างเหนื่อยบ้าง แต่ก็ยังผ่านไปได้เนาะ มันก็แบบเป็นอะไรที่แบบไฟไหม้ หาเงินไฟไหม้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ มาสู่ในเรื่องของโชคลาภลาภลอยขึ้น The Star โชคลาภลาภลอย ลาภลาภลาภลอย ใครรอโชคลาภลาภลอยขึ้น The Star นะ มีโอกาสนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงThe Sun ก็ออก The Star ก็ออก เพราะฉะนั้นโชคลาภลาภลอย ถือว่ามีเกณฑ์ได้นะคะ มีเกณฑ์ได้โบให้ 80% เลยสำหรับการที่จะเสี่ยงดวงโชคลาภลาภลอยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิง หรือว่าคนใบ้หวยที่เป็นผู้หญิงนั่นเอง ในเรื่องของการเรียนน้องๆหนูๆการเรียนน้องๆหนูๆ ก็ลุยค่ะ มีการทะเลาะเบาะแว้งบ้าง การแบ่งงานไม่ดี การจัดการต่างๆนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการจัดการ นะคะ ในเรื่องของการงาน การพูดคุย การติดต่อสื่อสาร หรือว่าการทำอะไรที่แบบอย่าพารานอย อย่าคิดไปเอง ถ้าไม่ไหวก็บอก ไม่ไหวก็แจ้ง แล้วก็ให้แยกแยะ เขาเรียกว่าให้เพื่อนรับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นบ้าง หรืออย่ามัวแต่ซื้อคนเดียว อย่ามัวแต่หาคนเดียว อย่ามัวแต่ทำคนเดียว ให้คนอื่นแบ่งงาน แจกจ่ายงาน อย่าเก็บกักงานไว้คนเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กลางเดือน มาต่อกันที่กลางเดือนถึงปลายเดือนนะ ที่จริงต้องเรียกปรับปลายเดือนสิเนาะ โบเรียกทำไมกลางเดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 จนถึงสิ้นเดือน มาดูกันสำหรับ พนักงานบริษัท พนักงานโรงงานนะคะ คิงเหรียญ แล้วก็ควีนไม้ค่อนข้างดีนะคะ ในเรื่องของมันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะเหนื่อย หรือว่าเป็นการเริ่มต้นอะไรที่เราไม่เคยชิน ไม่คุ้นชิน แต่โบรู้สึกว่าจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดี ได้เป็นผลงานที่ดี ได้โปรโมทที่ดี แล้วก็เป็นโอกาสดีๆ ในเรื่องของการงานเข้ามาเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ บางคนก็ได้รับโปรโมทในเรื่องของการงาน คะแนนประเมินปลายปีค่อนข้างดีนะคะ เป็นประมาณนี้ สำหรับเจ้าของธุรกิจกิจการส่วนตัว เจ้าของธุรกิจ กิจการส่วนตัวนะคะ ก็ โอเค ค่อนข้างที่จะเป็นการ ต้องจัดระมัดระวังระแวดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นหรือว่าความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นจากบุคคลใต้บังคับบัญชานิดนึงนะคะ ก็ต้องคิดต้องวางแผนอะไรที่ดักไว้ได้ก็ดักนะคะ สมมุติว่าเล็งเห็นว่าอันไหนที่จะก่อให้เกิดปัญหาในอนาคตก็ ต้องรีบจัดการนะคะ รีบเคลียร์หรือว่ารีบป้องกันก่อนที่จะเกิดปัญหาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จไปได้ ในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของ สุขภาพสุขภาพเป็นอะไรที่ไปไวมาไว ถึงแม้จะเจ็บป่วยก็แบบเป็นหวัดอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยไปเป็นไวหายไวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่โดยรวมก็ถือว่าสามารถควบคุม balance ได้ดีอะไรประมาณนี้ ถ้าขยันหมั่นเพียรเนาะ การได้รับ ผลตอบแทนคือทำอย่างไร ถ้าเราดูแลตัวเองดีก็จะได้รับ สุขภาพก็จะแข็งแรงดีตามอะไรประมาณเนี้ย ขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองด้วย การเงิน ปลายเดือน การเงินบอกเลยว่าก็ ยังถือว่าเหมือนปลาย <laughs> การเงินเหมือนต้นเดือนนะคะ ก็จะมีการวางแผนร่วมในอนาคตเกี่ยวกับการทำ สิ่งต่างๆภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ย การเก็บเงินเก็บหอมรอมริบ เงินนะคะ อย่าเอาเพิ่งเอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะแบบมีเงินหรือว่ามีคนมายุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของเงินก็ได้นะคะ เช่นคนในครอบครัวต้องเอาใช้เงินด่วน ใช้เงินแบบ เกินนอกการวางแผนของการเงินของคุณที่จะวางไว้ในเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งฟุ่มเฟือยนะคะ หรือว่าเอาเงินไปต่อยอดทางธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย เพราะต้องเอาเงินไว้สแปร์บ้างนะคะในเดือนนี้ โชคลาภลาภลอย โชคลาภลาภลอย เจ็บนะ เจ็บเลย นะคะ ถือว่าเจ็บเลยนะคะ นิ่งๆ นิ่งๆกันไป นะคะ เก็บเงินไว้นะคะ เก็บเงินไว้ แล้วก็ ถือว่าเหมือน งวดนี้อย่าเพิ่งลงเยอะนะคะ ลงเยอะก็จะเจ็บเยอะ ลงน้อยก็จะเจ็บน้อย เป็นประมาณนี้ ในเรื่องของธุรการเรียนของน้องๆหนูๆ โอเค การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นกลุ่ม ค่อนข้างดี ได้งานหรือว่าได้รับบทบาทที่ตรงกับสิ่งที่ตัวเองทำ สิ่งที่ตัวเองมีระมัดระวังคนกินแรง คนโกงแรง คนไม่จ่ายเงิน จ่ายเงินไม่ครบ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังหรือว่าทวงเพื่อนกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ขาดดุลหรือว่าขาดทุนกันเองหรือว่ากลายเป็นว่าเราแบกรับภาระหนักคนเดียวนะคะ โอเค ก็ จบไปแล้วสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง MuMinimal ใครที่เข้ามาดูมาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามไม่เป็นไรค่ะ กดไลค์หรือคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะแล้วเราเจอกันใหม่เดือนหน้าสำหรับการดูดวงไวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย